Yeah. นี่เราอยู่ที่ไหนครับ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ Impiana Private Villa กาตะน้อย
อืม
ว้า ว เป็นส่วนตัวหรูหราหมาเห่าห้องห้อง
อืมทำไมถึงเป็นส่วนตัวครับ
ดูสิคะ มันมีแค่ สิบเอ็ด วิลล่า แล้วแต่ละวิลล่าก็ดีไซน์การตกแต่งไม่เหมือนกัน แล้วทุกๆห้องมีแบบ private pool เป็นของตัวเอง เรียกได้ว่ามีความเป็นส่วนตัวใช่ไหมทุกคน แล้วก็ มันแบบอารมณ์เหมือนแบบว่า เป็นส่วนตัวสวย ทุกคนดูบรรยากาศ นี่นะเดินเบาๆนี่แบบมีเสียง เสียงจิ้งหรีดร้องตลอดทางอ่ะทุกคน ดูสิคะทางเดินนะคะ การที่เราจะแบบไปวิลล่าของเรา
อืม ตอนนี้พักที่ห้องแบบไหนครับ
วันนี้นะ ไคลแม็กซ์เราจะพักที่ Impiana Private Pool Villa
อืม ทำไมถึงได้ห้องนี้ครับ
เราได้เราได้ฟรีอัปเกรด
<laughs>
เราได้เราได้ฟรีอัปเกรดเพราะว่า เพื่อนของเราเขาจองเป็นแบบสองห้องนอน
หน้าตา
แล้วก็เป็นพูลวิลล่าขนาดใหญ่ ส่วนเราก็คือจองเป็นแบบเป็นวิลล่าแหละ แต่ว่าก็คือ เนาะเป็นไซส์แบบน่ารักนี้ ทีนี้เขาก็คงเอ็นดูว่าเรามากับเพื่อน เขาก็เลยแบบฟรีอัปเกรดให้ทุกคนเป็นวิลล่าขนาดใหญ่อยู่ตรงนู้น
อืม อันไหน ตรงไหน อ๋อ ตรงนี้ ตอนแรกอยู่ตรงไหน
ตอนแรกอยู่ ตรงนู้น
<laughs> อยู่ไกลๆ <laughs> ตอนแรกอยู่นะ ได้วิลล่าหลังน้อยใช่ไหม
กาตาน้อย
อืม
ก็ไม่น้อยนะทุกคน คือห้องที่เราจองมามันก็คือไซส์หกสิบ หกสิบตารางเมตร แต่เขาอัปเกรดให้เราไปเป็นร้อย ร้อยหกสิบหรือร้อยสามสิบเนี่ยแหละ ไม่มั่นใจ เดี๋ยว เดี๋ยว detail ก็คือจะบอกเพิ่มเติมเนาะ แต่ที่สำคัญคือ มันต้องฟินมากแน่ๆเลยทุกคน
สวยไหม
สวย สวยมาก สวยมากค่ะ
ตรงนี้เขาไว้ใช้ทำอะไรครับ
ตรงนี้นะจริงๆอ่ะ ก็จะเป็นจุดที่เขามาเซตเป็นแบบ wedding งานแต่งงานเนาะ คล้ายๆแบบว่า ศรีพันวาหรือว่า เอ่อ จะเป็นแบบ private dinner แบบ romantic dinner อย่างนี้ สนใจไหมคะคุณ ยืนรอต้อนรับกับ welcome drink นะคะ
น้ำอะไรครับ
แดงโซดา แต่ว่าสดชื่นมาก เป็นแดงโซดาที่แบบว่า ดูสิคะ ไฮโซ ดูสิ <laughs> นะคะ เราก็กำลังจะไปห้องเรานะคะ
อืม
ที่เขาแบบมีอัปเกรดให้เรานะ เป็น Impiana Private Pool Villa นะคะ ชื่อห้องก็แบบ โอ้โห คล้องจองกับชื่อรีสอร์ทอะทุกคน มันต้องแบบว่าหรูหรา <laughs> ไฮโซอโลฮา แต่แบบจริงๆแล้วสไตล์แบบว่า มันมากกว่า contemporary เนาะ มันดูแบบว่า มีความเป็นแบบวิลล่าคลาสสิกโอ้โหทุกคน มันใหญ่มาก มันใหญ่มากเลย เล่นซ่อนแอบเป็นหนังอินเดียได้เลยอะ ทุกคน
ขอดู เปิดได้ไหมครับหกโคตรหนัก <laughs>
โอ้ย
อ่า
คือสระว่ายน้ำแบบ infinity ใหญ่เวอร์วังอ่ะ ใหญ่เวอร์วัง
หามุมไม่ถูกเลย
คือหลังเนี้ยเขาจะได้แบบทั้งหลังเนาะ ทั้งหลังเลยเป็นของตัวเอง ทุกที่
<laughs> ชอบไหมครับ ชอบไหม ชอบมากไหม <laughs> โดดลงไปเลย <laughs> สวยไหม
สวย
นี่ คือเรื่องของเรื่องนี่ request ขออยู่ใกล้เพื่อนนะฮะ ถ้าไม่ request ขออยู่ใกล้เพื่อนคงไม่ได้นะครับ <laughs> คือเพื่อนอยู่ข้างล่าง เพื่อนอยู่ข้างล่างฮะเราอยู่ข้างบน
ใช่ เดี๋ยวห้องเพื่อนก็จะเป็นแบบว่า two bedroom เนาะ น่าจะอยู่ข้างล่างเรา
<laughs> อืม อืม
ห้องนี้ก็เลยแบบว่ากว้างขวางเลยทีเดียว Welcome fruit
กล้วย <laughs>
Welcome fruit แต่ตัวพ่ออุ้ยดูห้อง
ว้าว
เอาจริงๆเราว่าเขา modern นะ ห้องเขาดูเป็นแบบ modern แล้วแบบ ถ้าดูจากรีวิวเนาะ เราจะรู้สึกว่าเขาอาจจะแบบว่าน้องอาจจะมีแบบความเก่าเพราะน้องสิบกว่าปี แต่ว่าพอมาจริงๆแล้วห้องเขาสวยนะ สีสันสดใสน่าอยู่แล้วแบบ modern วิลล่าโอ่อ่ามากเลยทุกคน หมุนหนึ่งรอบ
ห้องนอนใหญ่มากนะ
ห้องนอนใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่มาก
เป็นห้องนอนห้องนั่งเล่น
เฮ้ย ห้องน้ำ ห้องน้ำ
<laughs>
ห้องน้ำ ดูดิ ว้าววัง walk in closet เฮ้ย
สีสวยมาก
สีสวยมาก คลาสสิก
จริง
ไฮโซดูอ่างอาบน้ำ อืม น่ารักตรงนี้
จะยกอ่าง
โอ้ยอ่างนี้คือนึกถึงที่ไหนรู้ไหมนึกถึงที่แบบมารีนาเบย์แซนด์สิงคโปร์มีความแบบแบบนี้เลย น่ารักแบบนี้เลย modern
จริงเหมือนนานิรันดร์เลย
luxu luxu ณนิรันดร์เออแบบสไตล์แบบโรงแรมหกดาวเนาะจะชอบทำแบบอ่างอย่างนี้เนาะที่เราแบบไป
เชียงใหม่ บ้าง มีของเล่นอะไรบ้าง
อ๋อห้องน้ำก็โอเค
นี่เป็น shower
มี shower rain
shower rain สูงมาก
อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ
ใน กัน
shower rain ถ้าเราเปิดแบบนี้ก็จะเป็นเป็นปาก
ไม่รู้จักนะครับบาร์ช็อปนะฮะ
อันนี้ก็ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำ
เป็นไงบ้าง
ห้องน้ำดูสิบรรยากาศ
อืม
โอ้ยดูมีความใส่ใจ มีแบบว่า กระเป๋าสำหรับแบบใส่
เอาไปได้ไหมครับ
เขาเรียกว่า อะไรนะ towel ที่แบบไป beach เนาะแล้วก็มีกระเป๋าให้
อ่า อ่า โอเค
น่ารักก็ดูสิ มีตะกร้าสานมาให้แล้วอะดูทุกคน มีพับ
<laughs> ไปเลย
อันนี้อะไร อันนี้มุมทำงาน โอ้ my god ทุกคน เดี๋ยวฉันนะจ๊ะ จะเอางานนะจ๊ะ
จะนั่งทำงานแล้ว
ใช่แล้ว
จะนั่งทำงานใช่ไหม
ผู้บริหารบริษัทบริษัท Home Seeker Thailand นะคะ เราจะนั่งทำงานตรงนี้นะคะ เป็นวิวที่เหมาะกับผู้บริหารอย่างเรามากเลย
อืม ครับ อยู่มาตั้งนานไม่เคยทำงานเลยนะฮะ
ไม่เคยทำงานเลยค่ะพอเห็นแบบมุมทำงานแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราจะต้องขยันทำงาน เราจะได้แบบมีตังค์มาพักห้องสูทอย่างนี้
อ่า
หลาย ๆ คืน
ได้ฟรีอัปเกรดบ่อย
ใช่ เฮ้ย ดึงดีมากเลย
ๆ
ดึง ดึงมาก ดึงดึงดึง
อ๋อ
เฮ้ย นี่นะ
มีเตรียมอะไรมาบ้างครับ
จากโรงเรียนเนาะ แล้วก็กำลังหาทางเปิดประตูนะคะ ดูสิ
สุดนี่
ไหนไหน นี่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  อ่า โอ้ย ดูสิคะ สระว่ายน้ำใหญ่มาก Infinity Pool ที่แบบกว้างเลยสระนี้จะเป็นของเราเลยนะ
อืม
จะเป็นของเรา วันนี้ตอนนี้
วันนี้
เดี๋ยวนี้
หนาว
ตอนนี้ก็เพื่อนก็มาแล้วเราก็จะได้เห็นห้อง Family Private Pool Villa ห้องนี้ก็คือจะพิเศษกว่าห้องเรา เพราะว่าเป็นสองห้องนอน วิลล่าก็คือจะแบบขนาดใหญ่
แต่อยู่ด้านล่างล่างจากห้องเรา
ใหญ่ ใหญ่เพราะว่าเป็น Family
อ่าต้องเดินลงบันไดมา
เราจะมาดูว่าอะไรอะไรบ้างที่ใหญ่กว่าห้องเรานี่นะคะ
โอเค
เจ้าของห้องนะคะ มาดามตุนตุนนะคะ
มาดาม
ทำทำให้เราได้แบบว่า
ไปดูสระว่ายน้ำก่อนไหมฮะ
สระว่ายน้ำอุ้ย
นี่นะฮะ
ยาว
ยาวมากนะฮะ
ยาวมากสระว่ายน้ำด
นะครับตีกรรเชียงได้เลยนะฮะ
ู เราล้อเล่น
ดูข้างในกันอันนี้สวนหน้าบ้านนะฮะ
แต่ที่นี่ความรู้สึกเหมือนแบบอยู่บ้านตัวเองเนาะอารมณ์เหมือนแบบเป็นเป็นแบบเพนท์เฮาส์ขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้บ้านตัวเองนี่เป็นเพนท์เฮาส์เลยใช่ไหมฮะ
อ๋อเป็นเพนท์เฮาส์เลยดูสิเป็นเพนท์เฮาส์ขนาดใหญ่สองชั้น
โอเค อ่า
อารมณ์เหมือนอยู่บ้าน
อ่าโอเคเข้าบ้านกัน
<laughs> เข้าบ้านกันนะคะ นี่นะคะอัปปาดิซ่า
นี่อาป้าดิกสันนะฮะ
เจ้าของวิลล่าหลังนี้นะคะสองห้องนอน
ฮะ อันนี้ลูกอาป้าใช่ไหมฮะ
ลูกป้าทั้งสอง
อ่าฮะเด็กๆจะเล่นซ่อนแอบกันแล้วนะฮะ
เปิดไม่ได้แล้วเปิดง่ายอ่ะ
เปิดโอ้โห
คือ
คือโดดลงได้จากหลายทิศทางเลยนะฮะ
เปิด จึ๊บ โดดโอ้โหนี่คือแบบว่ากระโดดโดดน้ำจากห้องนั่งเล่น
ค่ะแนะนำนะฮะเวลาโดดระวังน้ำกระเด็นนะฮะเพราะว่าโดดทีแรงมากนะครับ
จำได้เลย
<laughs> อ่า
เปิดได้อ่ะเดี๋ยวจะไปดูโซนต่อไปกันทุกคน
ไป โอ้โหไหม
เราแอบเปิดไงอ่ะขอดูหน่อยนะ
เข้าไปดูเลย
ไปค่ะมาลูก
ไม่รู้ว้าว
ว้า วอันนี้เป็นห้องนอนห้องนอนห้องหนึ่งนะคะของที่นี่ที่นี่จะมีสองห้องนอนเนาะอันนี้คือห้องนอนหนึ่งห้อง
อืม อันนี้ก็จะ
แต่เท่าที่สังเกต
อบอุ่นดีนะ
อบอุ่นนะโทนสีเขาจะใช้เป็นโทนสีเหลืองเขียวส้มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือถ้าสังเกตนี่ก็คือถ้าเราลองดูรีวิวก่อนช่วงโควิดนี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนเขาจะ
colorful แบบอบอุ่น
renovate ใหม่โทนจะอบอุ่น
ใช่เหมือนเขา renovate ใหม่เนาะ
ใช
ทำแบบส่วยนะน่ารักดีอ่ะ
สีจะเป็นออกน้ำตาลสีเบจนี่
ว้าว
สำหรับสองห้องนอนนะครับก็จะมีจากุซซี่ด้วย
คือใหญ่คือใหญ่มาก
โอ้
จากุซซี่
เอาแล้ ว
จากุซซี่เขาจะใหญ่กว่าห้องหนึ่งห้องนอนเนาะเขาคงกะแบบว่า
ใช่ อันนี้ก็
Family แชร์กันได้
เอาไว้ตำส้มตำใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
ดูห้องอาบน้ำแบบว่าเป็น shower rain ที่แบบใหญ่มากใหญ่กว่าห้องเรา
อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โห นี่คือแบบว่า shower จริงๆใช่
เพดานสูงมาก เพดานสามเมตรได้นะคะ
ใช่จุดเด่น
เป็น เป็น shower rain
จุดเด่นของที่นี่ก็นะครับ
โอ่อ่าคือเพดานสูงมากสูงเวอร์วังสามเมตรไม่รู้อยู่ไหม
ใช่ ถ้าชอบโปร่งๆก็ที่นี่เลยโห
อ่ะเปิดดูด้วยนะคะว่ามีอะไรบ้างตามนี้ชมค่ะเขามีอะไรเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่า
ครับ อุ้ย คือเราเล่นซ่อนแอบกันได้เลยนะฮะ
เราเล่นซ่อนแอบได้เลยนะคะเนี่ยอุ้ยข้างบนมีอีกห้องนึง
จริงๆ โอ้โห เป็นห้องน้ำซ้อนห้องน้ำเหรอ
ร้อนได้
หรือเป็นห้องนอน อ๋อเป็นห้องนอนอีกห้องนึง
ว้า ว
ว้าว เป็นห้องนอนน้อย
ไม่เล็กนะ
อ๋อ โหยมีออกไปข้างหลังอีก
เป็นห้องนอนที่แบบว่า
โอ้โห คือแบบ
แบบเราอยู่ห้องนี้สำหรับหลังนี้ใช่ไหมเอาจริงๆเราเข้าใจไอเดียเขาแล้วนะ
ใช่ โอเค
หลักๆเลยจริงๆมันคือเป็นแบบ วิลล่าแบบขนาดใหญ่ใหญ่มากแบบว่าสองชั้น
อืมใหญ่
แต่ว่าณตอนนี้พอเขามาทำเป็น
อืม
hotel ใช่ไหมเป็น private villa อย่างนี้ใช่ไหมเขาก็เหมือนแยก คือชั้นล่างเนี่ยก็คือมีสองห้องนอนเนาะขนาดใหญ่แล้วก็มี สระว่ายน้ำส่วนตัว ส่วนชั้นสองของบ้านก็คือมีสระว่ายน้ำส่วนตัวแล้วก็หนึ่งห้องนอนขนาดใหญ่
อืม เดี๋ยวเอาไปดูวิวข้างนอกหน่อยครับ
มาค่ะเราจะมาดูนะคะ ยาวมากแม่ สระยาวมาก
ต้องมีเป็ดแล้วแหละ
ยาวมากเธอ ใหญ่และยาวเวอร์วัง
อืม
Where's my ring อ่ะ
ไปไหนครับ
หลับสบายมาก ไป breakfast ค่ะ
โอ้โห breakfast ที่ไหนครับ
breakfast ที่ The Living Room Restaurant คือแค่ชื่อก็แบบแบบเนาะ
อืม
The Living Room ห้องนั่งเล่น ด้วยความที่รีสอร์ทหลังเนี้ยเขาทำโดยออกมาที่แบบวิลล่าสิวิลล่าเนี่ยเขาทำมาแบบเป็นสไตล์แบบเป็นบ้าน บ้านแบบหรูหราหมาเห่า
ไหน
ทุกคนดู
วิวเป็นไงบ้างครับ Living room
วิวแบบ วิวแบบสวยมาก
ว้าว Living room ใหญ่มาก
<laughs> วิวสวยมาก ตรงนี้นะคือตรงที่แบบว่าเขาแบบ มาจัดงานแต่งเนาะ สนใจไหมคุณ <laughs> สนใจจะขอฉันแต่งงานไหม
<laughs> โอ้โห Will you marry me?
ใช่เลยตรงนี้เลยที่เขาแบบมาจัดงานแต่งกันน่ะ
อ้า
แบบว่าโรแมนติกแบบว่า wedding อะไรอย่างนี้ เป็นฟังก์ชันที่แบบ
อืม เขาแต่งในน้ำ
เป็นงานแต่งงานในฝันของใครหลาย ๆ คนเนาะ
เขาแต่งกันในน้ำใช่ไหม
ไม่เขาจะจัดกันตรงนี้ไงแล้วเขาก็จะได้วิวเป็นแบบว่า เนี่ย ตรงนี้เลยที่แบบตรงเนี้ยตรงนี้เธอ
อ่า
แล้วก็จะเป็นวิวแบบมีมีน้ำตรงนี้เนาะแล้วก็ทะเล
อ่า
เธอแต่น้ำตรงนี้มันไม่ มันแค่ decoration นะ มันไม่ใช่สระว่ายน้ำ มันคือ decoration
อืม
ฉันลองจุ่มๆแล้วมันตื้น
ไหนเมื่อวานเราอยู่ตรงไหน
ว่าเราอยู่ตรงนี้ ชั้นบน
เมื่อวันก่อน
ชั้นบนของเรา ชั้นล่างของ
อ่า
มาดามตุนตุนนะคะ
แล้วตรงนู้น
ส่วนเมื่อวันก่อนสี่คืนแล้วครับตรงนั้นนะคะ ทั้งหาดเลยก็คือเป็นกะตะธานี ซึ่งเขาเป็นโรงแรมใหญ่เนาะห้าร้อยกว่าห้อง โรงแรมก็เพิ่ง renovate ใหม่นะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าห้องเขาเยอะ คนเขาก็เยอะ ถามว่าเยอะดีไหม ถ้าคนที่ชอบความครึกครื้นนะครึกครื้น <laughs> มันก็ดีสระว่ายน้ำหกสระเออ ไม่แต่เราอยู่ที่นี่ไงเราต้องพูดถึงที่นี่
โอเค
พูดถึงที่นี่เราอยู่ที่ที่นี่นะคะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
Impiana
เมื่อวานกี่สระคะ
Private Pool Villa มันดีมากเลยค่ะ อยู่แต่ในสระนะคะ
อืม
เป็นสระส่วนตัวเนาะ
ไหนๆอะไรนะคะนี่ The Living Room
เราจะมา The Living Room Restaurant อืมนี่เลยโต๊ะนี้ของเราค่ะ
ตรงไหนครับ
เมื่อกี้พี่เขาเอาเมนูมาให้เลย
โอเค มีอะไรมั่ง
อันนี้เป็นแบบ à la carte นะ breakfast ที่นี่เป็น à la carte ยังไม่ได้ดูเมนูเลย เราจะไปเรียกเพื่อนนะคะ ไปปลุกเพื่อนมากิน breakfast แต่ว่าเพื่อนน่าจะตื่นแล้วเพราะเพื่อนเห็นแล้วนะ นี่ไงพิซซ่าไปเถอะ Morning How for breakfast? No lah, it's okay, just relax.
รู้แล้วว่า
ไม่ตอนแรกเราไม่รู้จักที่เธอบอกอะไรนะอะไรไอ้ potato อะไรอะ
Hash brown
hash hash brown มันคือไอ้อันเนี้ยที่เราเห็นในแมคโดนัลด์
อ่า มันคือ ว่าฉันเห็นใน เค เอฟ ซี
แต่อันนี้มันคือ ออฟ เค เอฟ ซี Egg Benedict
อืม
ประถือว่าเราอยู่ที่อ่า อเมริกา
Egg Benedict
ลอนดอน Egg Benedict
มันทำยังไงครับ
มันคือ มันเอาจริงๆจะว่าเหมือนไข่ลวกก็ไม่ใช่เพราะมันต้องตอกไข่ลงไปในน้ำแล้วก็คนไม่ให้มันติดให้มันเป็นก้อนแล้วข้างในผ่ามาใช่ไหม ไข่ลวกเหรอมันก็ไม่จริง
ผ่าเลย
เขาเรียกว่าอะไรอะลวกไหมลวกแต่ว่าลวกโดยใช้น้ำที่แบบ ไม่ได้ใส่ไปทั้งลูกเหมือนคนไทยอะ คือตอกแล้วใส่ลงไปในน้ำแล้วคน
อืมไข่คน
ไข่คนก็ไม่ใช่ไข่คนก็สุกเลย มาครบ น่ารักก็สั่งเป็นอาราคาร์ทแต่ว่าประณีตมาก มุมมุมนี้ นี่เมื่อกี้ฉันถามพี่เขา เราโชคดีมากเลยนะ เพราะว่าโรงแรมอ่ะ เปิดแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดแล้วก็ปิดช่วงโควิดอ่ะไปสองรอบ หมายความว่าปิดแล้วก็เปิดเนี่ยเพิ่งเปิด อ่า ทุกคนห้องมันสวยมาก โดยเฉพาะถ้ามาพักนะ ต้องพักห้อง Impiana Grand Private Pool Villa เพราะว่าห้องมันเพิ่ง renovate ใหม่บางส่วนเนาะ สังเกตสระว่ายน้ำอ่ะกระเบื้องสระว่ายน้ำก็เพิ่งทำใหม่ ยังแบบซิงซิง ซิงซิง เห็นไหม เห็นเราตัวเล็กๆ
เห็น ไปช่วยพี่เขาถูกระจกไว้
เบื้องหลังกระจกงามๆนะคะ
ถามพี่เขาต้องถูทุกวัน
ทำให้เราแบบได้เห็นภาพสวยๆ เพราะพี่เขาเช็ดเป็นนี้ให้เราแล้ว นี่นี่นี่ แม่ครัวเพียงหนึ่งเดียวของเรานะ สวัสดีค่ะ
ข้าวต้มกุ้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พอดีเมื่อกี้ลืมถามว่าทานเป็นข้าวต้มอะไรก็เลยทำข้าวต้มกุ้งมา
โอ้ได้หมดเลยค่ะน่ากินทุกอย่างเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าสั่งอะไรเพิ่มเดี๋ยวบอก
โอ้
ค่ะ
เยอะแล้ว ขอบคุณค่ะ ดูสิแม่ครัวน่ารัก ทำอาหารได้แบบน่ากินมาก น่ากินสุดๆ
ถูกใจไหม
ถูกใจมาก รักอยู่นะ
โอเคครับ
ตามใจตลอด รักเขาไหม
มากค่ะ
นี่เขาเห็นได้อย่างนี้ในภาพด้วยนะได้อย่างนี้ ไม่ได้เลย